สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดู ดาวเด่นในช่วงเวลาของแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมาย หมายเลขห้า หมายเลขเก้า หมายเลขเจ็ด และหมายเลขสาม เป็นหกตัวแรก ที่จะใช้ในช่วงเวลา ของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปผสมจับคู่ตามที่ท่านชื่นชอบ และนำไปผสมกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้ว ได้ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สี่แปด สี่เก้า และสามสี่ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของ หุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขแปด หมายเลขหก และหมายเลขหนึ่ง เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของ หุ้นยุโรป ในช่วงเวลาที่สอง ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่สามคู่ คู่แรก สองหก แปดสอง และห้าสอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขแปด หมายเลขสี่ หมายเลขเก้า หมายเลขห้า และหมายเลขสอง เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาดาวโจนส์ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ได้ในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกแปดสี่ และสองแปด เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับผสมกันได้ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา และขอแสดงความห่วงใยต่อท่านผู้ชมทุกท่านในสภาวะที่มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูแลร่างกายให้แข็งแรงและสะอาดอยู่เสมอ จากความห่วงใยของทางสถาบันตักศิลาโหรา สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิด สอนวิชาโหราเบื้องโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นอีกหลายแขนง แล้วยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาตัวเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลขชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณท่านที่ติดตามที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ